นิเทศกำกับติดตามการดำเนินการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านห้วยอาลัย กลุ่มคุณภาพการศึกษาเชียงกลง ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ สาม บ้านห้วยอาลัย ตำบลชมเจริญ อำเภอปากชม จังหวัดเลย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน แบ่งเป็นระดับชั้นอนุบาล สิบสอง คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หกสิบแปด คน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้าสิบสาม คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบหก คน ภายใต้การบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการถาวรสืบผาง การบริหารงานสี่ฝ่าย หนึ่ง งานวิชาการ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาทั้งระดับหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและประถมวัย สอง มีการวางแผนในการวิเคราะห์สภาพปัญหาของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สาม มีระเบียบการวัดผลและเครื่องมือการประเมินเช่น การประเมินการคิดวิเคราะห์และเขียน การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สี่ มีการจัดทำกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ห้า โรงเรียนมีแผนการจัดกิจกรรมการแก้ปัญหา การพัฒนานักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ หก มีการจัดระบบนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน เจ็ด มีทะเบียนแหล่งเรียนรู้ในและนอกโรงเรียน อย่างเพียงพอต่อการนำไปใช้ แปด ครูมีกำหนดการสอนที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา สอง งานบริหารงานบุคคล มีข้อมูลอัตรากำลังที่เป็นปัจจุบัน มีนโยบายการบริหารงานบุคคล สอง มีโครงสร้างการบริหารงานบุคคลที่ชัดเจน สาม มีแผนพัฒนาบุคลากร สี่ มีกระบวนการ พี แอล ซี และมีรายงาน พี แอล ซี ห้า มีคำสั่งการจัดการชั้นเรียนและมอบหมายงานให้ครู มีความรับผิดชอบที่ชัดเจน ตรงตามวิชาเอกและความถนัดความสามารถ หก มีการวางแผนโครงการ มอบหมายงานให้บุคลากรได้รับรู้ ตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด มีการดำเนินงานธุรการและการสารสนเทศของโรงเรียนที่เป็นปัจจุบัน สาม งานแผนงานและงบประมาณ หนึ่ง มีแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง มีการรายงานผลการดำเนินงานทุกโครงการในปีที่ผ่านมา สาม การเบิกจ่ายงบประมาณเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ รายการจัดหาสื่ออุปกรณ์หนังสือเรียน ชุดนักเรียน ดำเนินการแล้วเสร็จก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีหลักฐานครบถ้วนถูกต้องตามระเบียบ สี่ นักเรียนมีอุปกรณ์เครื่องเขียน เครื่องแบบนักเรียน และหนังสือเรียนครบทุกระดับชั้น สี่ งานบริหารทั่วไป สถานศึกษามีอาคารเรียน อาคารประกอบ ภูมิทัศน์ แหล่งเรียนรู้สภาพแวดล้อมสะอาดปลอดภัยร่มรื่น สวยงาม เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทุกห้องมีความเรียบร้อย สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีแผนการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกคน มีการจัดห้องเรียนได้แก่ ห้องเรียนสำหรับ ดี แอล ที วี มุมความรู้ต่างๆ มุมหนังสือที่เป็นปัจจุบัน มีการดูแลรักษา ตรวจสภาพระบบไฟฟ้าที่ปลอดภัย มีการจัดห้องเรียน โต๊ะเก้าอี้ เพียงพอสำหรับนักเรียน สุขาดีมีความสุข มีห้องน้ำสะอาดเพียงพอ สะอาด แห้งหอม สะดวกถูกสุขลักษณะสวยงาม โรงอาหารเหมาะสม ระบบน้ำประปาที่สะอาดเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภค โรงเรียนบ้านห้วยอาลัย มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี มีการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน มีการเตรียมความพร้อมการยกระดับมาตรฐานการศึกษาระดับนานาชาติ พิซซ่า ของนักเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในทุกระดับชั้นตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
หมายเลขที่สามมาเลยค่ะ